สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับช่องคนสวนคนไร่นะครับเนาะครับวันนี้นะครับบ่าวเจตนะครับมา ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการปลูกเห็ดระโงกกับต้นยางนานะครับ อยู่ที่บ้านไร่สวนธรรมของอาจารย์ข้าวปุ้นนะครับบ้านไร่สวนธรรมก็หนึ่งสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับบ่าวเชษ
ครับผม นี่คือโรงเรือน
ครับตัวนี้จะเป็นโรงเพาะเชื้อเห็ดครับที่ผม
เพาะเชื้อเห็ด
อ่าใส่เพาะเชื้อเห็ดครับ
ครับเออเทหลายเนาะครับเนาะ
อ่าหลายครับว่างหันหลายแต่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าหกถังครับ
ห้าหกถัง
แม่นครับ
ถังขนาดสองร้อยลิตรเลยบ่
แม่นครับเพราะว่าลำพังอยู่สวนของผมเองดอกเห็ดบ่เพียงพอดอกครับผมต้องไปซื้อจากป่าธรรม้ชาติมาโดยให้คนเก็บเห็ดจากป่าธรรมชาติเขาหามาให้ครับ
โอ ครับ แสดงว่าพี่น้องเฮามีความตื่นตัวมีความสนใจอยากปลูกต้นไม้ในหลายแห่ง
แม่นครับจนดอกเห็ดอยู่ในสวนบ่เพียงพอต่อการเฮ็ดเชื้อผมได้ไปสั่งมาจากข้างนอกปีนี้ผมซื้อดอกเห็ดมาประมาณเกือบสามตันบ่าวเชษ
โอ้ ครับ สามตัน
แม่นครับ
ครับเพื่อที่จะไม่เฮ็ดเสื้อ
แม่น
แจกจ่ายพี่น้องเฮาเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ แสดงว่าพี่น้องนี่
<laughs>
เขาเจ้าอยากอยากปลูกป่าอยากเห็นเห็ดแม่นบ่
อ่าเขาอยากได้เห็ดครับ
อืม
แม่นครับบางคนเฮ็ดสวนก็อยากเขาปลูกต้นไม้อยู่แล้วครับคนที่มักปลูกต้นไม้เขาสร้างธรรมชาติหลายเด้ครับบ่าวเชษบ่แม่นว่าคนปลูกต้นไม้นี่มีน้อยเด้ครับ
ครับ ครับ ครับ
คนที่มักอ่าในการปลูกต้นไม้นี่เยอะแยะแต่ว่าบัดนี้เขาปลูกต้นไม้ไปแล้วมันควรที่จะมีผลพลอยได้ก็คือดอกเห็ดแม่นบ่ครับคนก็เลยสนใจหลาย
ครับ ครับ โอ้
ครับ
ช่องที่รอต้นไม้ใหญ่ก็อยากมีเห็ดกินเห็ดขาย
แม่นครับ แม่นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเชื้อเห็ดที่ผมเฮ็ดไว้ครับ
ครับโอ้มันจะขึ้นล่าสปอร์จังซี่บ่
เนี่ยครับ แม่นครับ
อ๋อ
เชื้อเห็ดจะขึ้นฟูจังซี่ครับเชื้อเห็ดตัวนี้สามารถเฮ็ดแล้วก็อยู่ได้ประมาณหกสิบมื้อบ่าวเชษ
หกสิบวัน
แม่นครับผมถ้าเกินกว่านั้นอ่าสปอร์เห็ดเขาจะบ่แข็งแรงครับ
โอ
สังเกตแบบใด้ที่ว่าจะใช้งานได้มันจะเป็นสีขาวอยู่นี่
ครับ
คือเส้นใยคือสปอร์เห็ด
โอ้ที่ขาวเป็นใยขึ้นเทิงๆเนี่ย
ครับ แม่น ยังใส่ได้ครับแบบนี้ถ้าแบบใดที่ใส่บ่ได้สังเกตเบิ่งว่ามันสิกลายเป็นสีเขียว
ครับ อืม โอ
จากสป้อร์หรือว่าจากเชื้อรามันจะกลายเป็นจุลินทรีย์หรือว่าปุ๋ย
ครับ
นั่นคือใส่บ่ได้แล้ว
ผมมันจะเปลี่ยนสภาพเลย
แม่นครับมิฉะนั้นแล้วผมจึงบอกว่าบ่สามารถเก็บข้ามปีได้
ครับ สมมติว่าเราเฮ็ดแล้วเนี่ยเราก็ไปหาต้นกล้าหยอดต้นไม้หยอดเลย
แม่น
ภายในหกสิบวัน
ภายในหกสิบมื้อครับ
ครับ
เชื้อราตัวนี้มันจะบ่แข็งแรงคือกลุ่มพวกเชื้อราอ่า อ่าไตรโคเดอร์มา
ถ้าเพิ่นไปอยู่ในหากไม้แล้วเพิ่นสามารถที่จะอยู่ได้ตลอดเลยบาด
เจริญเติบโตเลยครับมันจะเป็นเชื้อราที่มัน้กล้าฝากอยู่ในนั้นครับมันจะเจริญเติบโตขยายอยู่ในอ่าระบบรากด้วยอาศัยอ่าน้ำเลี้ยงของต้นกายอ๋อต้นยางนานะครับเป็นอาหาร
โอ ครับ ครับ อื
ครับแล้วก็ส่วนเชื้อราพวกนี้มันจะถูกดูดเข้าผ่านสู่ระบบรากเข้าท่อน้ำเลี้ยง
ม ครับ
ขึ้นไปเลี้ยงต้นครับเชื้อราอยู่ต้นนี้จะอยู่ในเซลล์ของต้นไม้ด้วยซ้ำไป
ครับ
ครับ
โอ้มันจะแทรกซึมเข้าไปในเซลล์เลย
แม่นครับถ้ามีเชื้อราพวกนี้อยู่ในต้นไม้จะเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาแข็งแรง
ครับ
เติบโตได้ดี
เอ้าแม่นบ่ครับ
แม่นครับมันก็เป็นอาหารตัวหนึ่งของต้นไม้คือกันครับ
โอ้ เขาอาศัยเกื้อกูลกันเลย
แม่นครับมันจะเฮ็ดให้อ่าระบบรากแข็งแรงครับระบบรากแตกดีหาอาหารเก่ง
ผมนึก โอ้
ครับ
นึกว่าเพิ่นจะไปแย่งอาหารจากต้นไม้บ่แม่น
บ่ครับ
โอ
เพราะว่าผมเติมเจ้าปัวเข้าไปนำเจ้าปัวก็คืออ่าซอยกระตุ้นระบบรากอยู่แล้วครับเป็นจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่พี่น้องเฮาเอาไปใส่กับพวกต้นทุหลอกทุเรียนจังซี่เขาก็ใส่ครับจุลินทรีย์เจ้าปวกแม่นบ่
้ ครับ ครับ อืม
กับไม้ผลไม้หยังต่างๆที่เฮ็ดให้ต้นไม้ของเฮาหาอาหารเก่งเจริญเติบโตดี
ครับโอ้วันนี้บอกส่วนผสมพี่น้องเฮาได้บ่ครับครับ
ครับ ส่วนผสมมีอ่าดอกเห็ดแก่ครับหนึ่งกิโลมื้อนี้มันบ่มีเห็ดที่จะมาสาธิตให้เนาะอุปกรณ์ผมบ่พร้อมเอาแบบขาวๆเลย
ครับ อืม ขาวๆเลยนะครับพี่น้อง
มีดอกเห็ดหนึ่งกิโลครับแล้วก็ใส่เจ้าปัวครึ่งกิโล
ครับ
ใส่ข้าวสุกข้าวสุกนี่เป็นข้าวเจ้าหุงสุกครับครึ่งกิโล
อืม ครับ อืม
ครับแล้วก็กากน้ำตาลประมาณห้าสิบซีซี
ครับ
ครับกะเอาเครื่องแก้วกินเหล้าเฮา
ครับ
ครับแล้วก็น้ำตาลทรายแดงครับ
ครับ
น้ำตาลทรายแดงประมาณสองขีด
ครับ อืม
ครับคลุกเข้าให้เข้ากัน ครับแล้วก็ปิดใส่ถังไว้ ปิดภาชนะไว้สามมื้อก่อน
ครับ
ครับเพื่อควบแน่นบีบให้อ่าเชื้อราหรือว่าเส้นใยมันมันเดินก่อน
ครับ
ครับพ่อพ่อพ่อบัดนี้ครบสามมื้อแล้วก็เปิดภาชนะครับแล้วก็เติมน้ำครับอัตราส่วนเห็ดหนึ่งกิโล
อืม
ใส่น้ำอยู่ที่ประมาณสิบลิตร
โอ้แสดงว่ามันได้ขยายได้หลายแห่ง
ก็ได้อยู่ประมาณนี้ครับสิบลิตรครับ
ครับโอ
บ่เกินนี้
้ หนึ่งกิโล
ครับ
ขยาย
จากนั้นก็ปิดฝาไปอีกเจ็ดมื้อครับมันก็จะเป็นสิบมื้อสิบมื้อพอดี ครับสิบมื้อคือเอาไปใส่งานได้มันจะขึ้นเป็นขาวจังซี่ล่ะครับ
โอ้ ครับโอ้แสดงว่ามักบ่โดน
บ่บ่ครับ
ครับสิบวันใช้งานได้
สิบวัน ใช้งานได้
ครับ
ตั้งไว้ในที่ร่ม
ในที่ร่ม
แม่นครับ บ่ควรที่จะเอาไปตากแดด
ครับ
เวลาลงเชื้อก็คืออ่าถ้าเอาไปลงในต้นที่ปลูกแล้วผมแนะนำให้ลงหลังที่ฝนตกแล้วมีความชื้นจากน้ำฝนื
หลังฝนตก อ ม
ครับเพราะว่ามันไปได้น้ำฝนเชื้อราไปเจอกับน้ำฝนแม่นบ่น้ำฝนมันจะดึงหรือดึงธาตุอาหารหรือว่าอ่าตึงไนโตรเจนจากธรรมชาติ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
อื
มันจะกระตุ้นเชื้อราตัวนี้ให้เจริญเติบโตดี
ม มัน จะกระตุ้น บาดนี้
ใช่
เฮาเฮ็ดแบบเอาดอกไปฝังกับแบบนี้ตัวใดครับมันมันไปมันสิประหยัด
ครับ
ในการใส่ดอกเห็ดกว่ากัน
ใส่ได้คือกันครับเป็นหยังคือว่าอ่าหมักจังซี่ครับดอกเห็ดสดก็คือผู้ใดได้ดอกสดๆมาก็สามารถฝังได้เลย
ครับ
แม่นบ่ครับ
อืม
บางคนที่เป็นหยังที่ผมเฮ็ดแบบนี้ก็คือ ผมสิส่งเห็ดสดๆไปให้เขาบ่ได้มันเน่า
โอ้
ผมก็เลยต้องเอามาหมักจังซี่ครับ
ครับ ครับอืม
แล้วก็บรรจุเป็นอันนั้นขวดส่งไปให้เพิ่น
ครับ ครับ
ครับแต่ว่าอัตราซ้ำกัน
อืม
ครับสปอร์เห็ด เท่ากัน
ซ้ำกัน
ครับ สิได้ผลบ่ได้ผลขึ้นอยู่ที่ว่าผู้เฮ็ดนี่สิผสมดอกเห็ดหลายส่ำใด
ครับอืม
ครับ แม่นบ่ครับ
ครับ
บางคนก็สิเฮ็ดเพื่อการขาย
ครับ
สมหน่อยๆก็ได้หรือว่าน้ำเปล่าหรือว่าอิหยังก็ช่าง
ครับ ครับ
แม่นบ่ครับแต่ว่าของผมนี่โอ้
โอ้จัดเต็มแฮง
แน่นอยู่แล้วครับ
แน่นแบบแบบเต็มเลยนะครับเชื้อราที่มันเต็ม
ถังสองร้อยลิตรผมใส่เห็ดสี่สิบกิโล
อาดเนี่ย
ครับ
ใช้เห็ดสี่สิบกิโลครับ
ใช่ ครับ
โอ้สุดยอดอีหลีนะครับพี่น้องแบบ
ลูกค้าผมเอาไปแล้วได้ผลหลายครับ
โอ้ที่เพิ่นเอาไปแล้วปลูกแล้ว
แม่นครับเพิ่น
เพิ่นรีวิวให้เบิ่ง
เพิ่นส่งมาให้เบิ่งหลายแล้วก็แนะนำพี่น้องเฮาเข้ามาหลายอีกจนออเดอร์ผมแทบจะผลิตบ่ทัน
ครับ โอ้ ครับ
ครับ
ปาดปีนี้บอกพี่น้องเฮาคร่าวๆได้บ่ครับว่าเอ้าต้นกล้าออกจากนี่ประมาณจักต้น
หกแสนต้นครับหกแสนกว่าต้นครับ
หกแสนต้น
แต่ว่าเชื้อเห็ดนี่ผมจำบ่ได้ว่าจักขวดแต่ว่าก็หลายอยู่
ครับ
ครับ ผมเชื่อว่าถ้าผมเฮ็ดดีไปแล้ว
ผู้อยาก
ของพี่น้องเฮาได้ผลคนหนึ่งแม่นบ่
ครับ
จะปากต่อปาก
อ
ไปยังอีกสิบคนืสิบคนได้ผลจะมาหาผมอีกร้อยคน
ม ครับ
ผมเชื่อไว้จังซั่น
อืม ครับ
ครับ
คือเฮาแบบจัดให้ลูกค้าแบบเต็มๆเน้นๆไปเลย
ผมก็อยากให้ลูกค้าได้ผลครับ
ครับก็อยากให้พี่น้องเฮาสร้างป่ามีเห็ดกิน
<laughs> แมน แมนครับ
ครับ
ผมก็ว่ามันก็สิดีอยู่เด้นะครับ เขามาสวนก็มีความร่มรื่น
ครับ
มีโมเมนต์ที่ได้เก็บเห็ด
ครับ
ครับ
สำหรับพี่
เหลือกินเฮาก็ขาย
สำหรับพี่น้องท่านใดอยากเข้ามาต้องโทรเข้ามาสอบถามก่อนบ่หรือ
อ่าติดต่อผ่านเพจผมเลยก็ได้ครับ
ผ่านเพจเลยนะครับเนาะ
แม่นครับเพจ
ครับ
Facebook ผมก็บ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรมนะครับ
ครับ
หรือว่าถ้าผู้ใดอยากจะไปศึกษาอยู่ในช่องผมก็มีการลงสูตรไว้อีกอยู่บ่าวเชษ
คือมีแบบละเอียดเลยบ่ครับอยู่ในช่อง
แม่นในช่อง YouTube ครับบ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรม
ครับ บ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรมเนาะครับเนาะ
แม่นครับ มีวิธีการเฮ็ดเชื้อเห็ดมีวิธีการลงเชื้อเห็ดไว้ให้ครบอย่างละเอียดเลย
ครับ
ครับ
สำหรับพี่น้องอยากเฮ็ดเองนี่ก็ได้
แม่นครับ
ครับถ้าบ่คักอยากมาเรียนอยู่ผีก็ได้
ก็ได้ครับ เติมน้ำมันรถมาเองครับ
ครับ
น้ำมันรถแพงครับบ่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเด้อ
<laughs> ครับ วันนี้ต้นกล้ายางนาอยู่นี่ก็มีบ่ครับ
ครับ มีมีครับ
ครับถ้าพี่น้องอยากได้ก็สามารถส่งได้บ่
ส่งได้ครับส่งได้ทั่วประเทศไทยครับ
ส่งทั่วประเทศเลยนะครับเนาะ
แม่นครับ หรือว่าผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งสวนหรือว่ามาเอาเองก็สามารถมาเอาได้ครับ
ครับ อยากได้แบบหลายๆจัดเต็มรถไปสิก็มาขนเอาอยู่สวนเลย
แม่นครับ
มีหลายครับ
ก็พอได้อยู่ครับ
ครับ <laughs> ครับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับเนาะคนหน่อยก็หลายแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ผมบ่าวเจตกับบ่าวข้าวปุ้นบ้านไร่สวนธรรมนะครับพี่น้องก็ขอลานะครับเด้อสวัสดีครับ
<laughs> ครับ ครับ สวัสดีครับ